สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเรานะคะ ในช่อง Family ศรีทับไทยนะคะ
อ๋อรู้ไหมว่าใครมาวันนี้โอ้ลูกสาวคนโต
นี่นะคะพ่อใหญ่ของเรานะคะ เดินทางมาถึงบ้านแล้วนะคะ
ลูกสาวคนโตมารอรับครับ
นี่ลูกสาวคนโตมายืนรอรับเลยนะคะ วันนี้
ให้ลูกสาวคนโตมารับบ้างนะครับวันนี้
อ่า
สวัสดีครับ อยู่กับเราในช่อง Family ศรีทับไทยครับผม
ค่ะมาเป็นกำลังใจให้คุณพ่อนะคะ คุณพ่อเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยครับ
อ่าคุณพ่อไม่เหนื่อยนะคะ วันนี้อาหารการกินเยอะมากเลยนะคะ
มาเอามา วันนี้ลูกสาวคนโตมารอรับเลยครับ โอ้ลูกสาวคนเล็ก
นู่น
ลูกสาวคนเล็กน้อยใจ
ลูกสาวเขาไม่ใช่คนเล็กนะคะ ลูกสาวคนรองค่ะ
Run.
อยากมารับพ่อใหญ่นะคะ ทั้งสองเชือกเลย ทั้งคุณแม่ทั้งคุณลูกเลย อ่ะคุณแม่เป็นอะไรคะคุณพ่อโซ่หลุดเหรอ โอ้คุณแม่โซ่หลุดรู้สึกว่าจะโซ่หลุดบ่อยเหลือเกินนะคะ ช่วงนี้นะ รู้สึกว่าจะโซ่หลุดบ่อยเลย นู่นดูสุพรรณษา อ่าสุพรรณษาก็อยากออกมาเหมือนกันนะคะ เอาไว้ให้เอาไว้รอบน้องต้นอ้อก่อนนะคะ วันนี้ เดี๋ยวหนูสาก็จะได้ออกมาเหมือนกันนะคะ
ตามมา
อ้าวนู่นนะคะ ไปดูน้องต้นอ้อรับคุณพ่อนะคะ
ไปเอาพ่อใหญ่ลงมาเลย เรามารับ
อ่าคุณพ่อเหนื่อยไหมคะ
พ่อแล้ว เอาเอามา
นี่ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าน้องต้นอ้อ ดูน้องต้นอ้อนะคะทักทายคุณพ่อแล้วนะคะ ส่งคุณพ่อด้วยนะคะ
ค่อยค่อยค่อย
แหมวันนี้น้องต้นอ้อแย่งซีนนะคะปกติต้องเป็นน้องสุพรรณษานะคะ วันนี้พี่ต้นอ้อแย่งซีนไปแล้ว
ค่อยค่อย
นี่ถึงที่พักพ่อใหญ่แล้วนะคะ ถึงที่พักพ่อใหญ่แล้ว
ไปหมุนมาเลย เรามาส่งพ่อใหญ่ครับวันนี้ เราก็อยากมาส่งเหมือนกันเนาะ
ส่งถึงที่เลยนะคะ
อยากมาส่งเหมือนกันเอาลงมาผูกเลย
น้องต้นอ้อยืนนิ่งมากเลยนะคะส่งพ่อใหญ่นะคะ ส่งพ่อใหญ่ถึงบ้านแล้ว
ถามป้าป้าสิเหนื่อยไหม ถาม
น้องต้นอ้อนะคะ ความสูงเกือบจะ เท่าคุณพ่อหรือยังโอ้ยังไม่สูงเท่าคุณพ่อง่ายนะคะนี่
เป็นสาวแล้ว
สาวๆนะคะน้องต้นอ้ออายุสิบสามปีแล้วนะคะ สิบสามปีแต่บางคนก็มองว่าน้องต้นอ้อตัวเล็กหรือเปล่า น้องต้นอ้อก็ไม่ตัวเล็กนะคะ ก็สมส่วนนะคะ
ได้ส่งคุณพ่อแล้วนี้ ได้ส่งคุณพ่อแล้ว
โอ้ยน้องต้นอ้อกินอิ่มแน่ๆเลยวันนี้ท้องกลางเลย วันนี้พี่ฟิล์มอยู่บ้านนะคะเฝ้าช้างนะคะ กินอิ่มเลย
มาลูกมา
มาเร็ว
มาเร็วมาไปนี่แหละมา
มาส่งคุณพ่อแค่นี้ก็พอค่ะ
มาสวยมาแล้ว
มาเร็ว มาเร็วคุณพ่อเรียกแล้วนะคะ คุณพ่อเรียกแล้วดูน้องถอยถอยถอยมาแล้วนะคะ อ่าโอ้เดินตามคุณพ่อแล้ว
ไปก่อนนะคะคุณพ่อ
ให้คุณพ่อพักผ่อนนะคะ อืมดูตาของเขา แอบแบ๊วมากเลยนะคะ ไปก่อนเดี๋ยวคุณแม่เดินก่อน
โอ้ย เก่งหมดแล้ว พ่ออยากมาส่งป้าป้าบ้างนะครับ
อ่าวันนี้น้องต้นอ้ออยากมาส่งคุณพ่อนะคะ
แต่สุพรรษาก็งอแงนะครับ
พรรษางอแงพี่อ้อ
ทุกวัน
อ่าพี่อ้อแย่งซีนนะคะวันนี้
ให้พี่อ้อบ้างเนาะพี่อ้อก็อยากมารับมาส่งป้าป้า มา
มาแล้ว
โอ้ลูกสาว
อ่ะจะพาหนูสาวไปไหนคะ
อ๋อ ลูกสาวน้อยใจไม่ได้ไปรับคุณพ่อไม่ได้ไปรับป้าป้าเมื่อกี้
อ๋อมีการน้อยใจอีก
น้อยใจพี่อ้อโอ้
น้อยใจพี่อ้อ
โอ้โห
พี่อ้อแย่งซีนนะคะวันนี้
โอ้ โอ้ย
ไปแล้ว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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โน่น ไปแล้วนะคะไปหาพี่ฟิล์มนะคะ
น้อยใจครับเพราะว่า พี่อ้อมารับ คุณพ่อก่อน ก็แบ่งกันมารับบ้างเนาะ ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
โอ้ยรับแต่คนเดียวได้ไง
ปกติก็จะเป็น คิวของสุพรรษานะคะแต่วันนี้พี่อ้อแย่งซีนไปก่อนนะคะ
พี่อ้อเขาก็อยากมารับป๊าป๊าเหมือนกันนะเนาะ เอง
อ่ะงอนละ งอนละไปถูต้นไม้ละ
ปะพวกเรา ไปเลยแล้วไปก่อน
อ่ะพี่ฟิล์มไปแล้ว
เออ อยากมารับคุณพ่อด้วย เออ ไปหาพี่ติด้วย
ไปละไปละไปหาใครนั่นน่ะ
เออเออ
นะคะเดินไปเดินมาเลยนะคะ
ถ้า ถ้าต้นอ้อออกมาแม่วันจันทร์หลุดจะวิ่งหนีครับเกือบจับไม่อยู่ครับผม
<laughs>
โอลมาน อ่าไปหาพี่ฟิล์มแล้วเห็นไหม
มีทีท่านะคะมีทีท่าว่าจะพากันวิ่งนะคะสองแม่ลูกนะคะ
เออวิ่งเร็วซะด้วยสิ
ถ้าวิ่งวันนี้งานเข้าอีกนะคะพ่อไม้
จักรจี้จักรจี้ก่อนสิ เอองอแงอยากมารับส่งเสียงเลย
อ่าน้องฟิล์มวันนี้อาการเป็นยังไงดีขึ้นไหมลูก
อาการดีขึ้นไหมคะ
<laughs> ไอทั้งบ้านเลยนะคะบ้านนี้ คอกแคกคอกแคก
เดี๋ยวจะให้รับอีกวันหลังน่ะ เนาะ เดี๋ยวจะให้รับอีกเดี๋ยวจะให้รับอีกให้ พี่ออกเขารับบ้างสิ อืม อยากรับอย่างเดียวเลย จับหัวก็ไม่ได้ สาวอะไรขี้งอนจังเลย
ขี้งอนแล้วนะคะ
ดูดูดู
เดินไปละไปหาพี่ฟิล์มละ
ดูเขาดูเออ เออ อยากรับแต่คุณพ่อคนเดียวยังไงนี่ฮะ มาหอมก่อนสิ มาหอมต้องโหนกหน่อยเลย หอมโหนกหน่อย อืม อืม
ผู้สาวขี้งอนนะคะนี่ผู้สาวขี้งอน
สาวขี้งอน เดี๋ยวนิน
เพื่อนๆน้องฟิล์มเยอะมากเลย
เดี๋ยวนิน เดี๋ยวนิน ไปพวกเรา
พี่ฟิล์มไปแล้วพี่ฟิล์มไปแล้ว ดูแพนด้าก็จอมหวงเหมือนกัน
ไปกันเถอะ มาแล้วนะ
พรรษามาทางนี้นะคะ
มาเพนด้าเออเพนด้ามาเร็ว
คุณพ่อไปทางโน้น
โอ้ หมาทำไมเยอะจัง
พอแล้วมั้งพอแล้วมั้ง หายงอนแล้วหายงอนแล้ว
หายงอนแล้วเหรอ
หายงอนแล้ว
เออหายงอนแล้วก็แค่นี้เลยเนาะ
แค่นี้แหละเนาะ
เออไม่ได้รับคุณพ่อก็เจอพี่ฟิล์มก็เอาเถอะเนาะ
เดี๋ยวพี่ฟิล์มจะพาเที่ยวนะคะ
มาให้พี่ฟิล์มบอก ปิดคลิปกับท่านผู้ชมก่อนเร็ว อ่ะ
ฝากก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Family เสียไทยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ